อยากมีผมดำสุขภาพดีไหม ผมขาวและผมร่วงขวดเดียวแก้ปัญหาได้หมด ผมดกดำใน สามสิบ วัน สระผมดำหนาแก้ปัญหาผมหงอก ลดการเกิดผมขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพใน สอง เดือน ปรับสภาพหนังศีรษะและทำให้รากแข็งแรง ส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากผมให้ผมดกดำหนาขึ้น อุดมไปด้วยสารอาหารจากโชวูโสม แองเจลิกา สารสกัดจากพืชธรรมชาติช่วยบำรุงรากผม ถูเป็นเวลา สิบ นาทีเพื่อเปลี่ยนผมขาวให้เป็นผมดำและซ่อมแซมผมชี้ฟู การบำรุงอย่างล้ำลึกช่วยเพิ่มคุณภาพเส้นผมและป้องกันการหลุดร่วง พอใจในสินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินไม่พอใจคืนได้